สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาชมวัวในคอกในฟาร์มครับมื้อนี้ พามาเบิ่งที่เด็ดอีกหนึ่งตัวเนาะครับเนาะ ราคาสบายกระเป๋าเราสบาย <coughs> สบายใจ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ถือโอกาสขอถ่ายทำคลิปในคอกก่อนนะครับเนาะ ถ่ายทำในคอกในฟาร์มก่อน เพื่อสิให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้จับได้จองวัวในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอ บราห์มันหัวโล้นครับสาวบราห์มันหัวโล้นน้องโซเฟียครับ น้องโซเฟียบราห์มันหัวโล้นแดงเข้มแดงดีแดงเดือดเนาะครับเนาะ ทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง วัย สิบแปดถึงสิบเก้า เดือน ใกล้ๆผสมเนาะครับเนาะ <coughs> มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นี่นะครับเด้อ ถ่ายให้เบิ่งทุก คมชัดลึกครับพี่น้องแดงดีแดงเข้มแดงดีแดงเดือด โอ้ต่างคอย่นน้ำไตหลายนะครับเนาะ ถือว่าเป็น แม่บอกในอนาคตได้สบายๆนะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ แดงจนแสบตาด้วยครับด้วยหัวตัวนี้ บราห์มันหัวโลนทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ แดงจนแสบตา พี่น้องท่านใดสนอกสนใจเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมสินำเสนอ มาเปิดราคาประหยัดราคาสบายกระเป๋าเนาะครับพี่น้องเนาะในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพี่น้องอีสานส่งให้ฟรีครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทอีสานส่งฟรี สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้กะโทรหาผมครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าเนาะครับเนาะ บราห์มันหัวโล้นครับแดงจนแสบตาเนาะครับเนาะ น้องโซเฟียด้วยครับเด้อตัวนี้ น้องโซเฟีย นี่ครับ มามาเบิ่งรายละเอียดกันครับน้องโซเฟีย วัย สิบแปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อวัยสิบแปดเดือน ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ บราห์มันหัวโล้นเป็นงัวที่โครงสร้างกะพอดีพองามพี่น้อง นี่ครับ เครื่องโบดเข้ม หางสวยเนาะครับเนาะ นอกตรงขาหน้าหลังตรง น้ำไต้น้ำไต้ น้ำไต้หลายครับพี่น้อง นี่ ย่างเหินให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับขนาดอยู่ในคอกยังแดงแสบตาเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ผมว่าเหมาะครับราคานี่ถ้าปีที่แล้วบ่ได้เนาะครับเนาะ ปีที่แล้วบ่ได้ครับปีนี้ได้ครับ เหมาะแก่การลงทุนเหมาะแก่การนำไปเลี้ยง โอกาสเอาไปขายต่อทั้งหน้าก็มีโอกาสได้กำไร โอกาสเอาไปเลี้ยงลูกต่อกะเราบ่ได้ลงทุนหลายเนาะครับกำไรเห็นเห็นในภายภาคหน้าเนาะครับเนาะ ถือว่าเหมาะแก่การลงทุนครับราคา หกหมื่นเก้าพัน สำหรับน้องโซเฟียทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง บามันหัวโล้นแดงเข้มด้วยครับพี่น้องแดงเข้มเครื่องโบด ราคานี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับเนาะมีมือนี่มือเดียวนะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นราคาที่ สบายใจสบายกระเป๋านำเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ สำหรับผู้ใดที่อยากลงทุนเลี้ยงวัวช่วงนี้เหมาะแก่การลงทุนนะครับเด้อ ราคาบ่แพงความเสี่ยงในการเลี้ยงก็น้อยเนาะครับเนาะถ้าเราวางแผนดีๆเรื่องหญ้าเรื่อง ต้นทุนเนาะครับเนาะโอกาสไปข้างหน้าได้สูงครับเพราะว่าเราลงทุนบ่แพงก็เอาใจซอยสำหรับทุกผู้ทุกคนที่เลี้ยงงัวนะครับเนาะบ่ว่าเป็นมือเก่ามือใหม่ ช่วงนี้ก็ถ่ายทำงัวในคอกกับของอยู่นะครับเนาะ โอกาสข้างหน้าก็อาจสิไปถ่ายทำ ตามคอกอื่นหรือว่าพ่อแม่พี่น้องให้ไปถ่ายทำผมก็สิไปถ่ายทำให้เนาะครับเนาะ ติดต่อเบอร์โทรกับเบอร์โทรนี่แหละครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ น้องโซเฟีย บ่ได้เอาขี้งัวออกหลายเป็นนี่ละให้ลูกย่างไปทางพุ่นนะลูก ย่างพุ่นแล้ว เออยืนให้เพิ่นเบิ่งอาดๆลูก นี่นะครับเด้อน้องโซเฟีย เอาทบทวนกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อน้องโซเฟียบราห์มันหัวโล้นแดงเข้ม ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะ ความหนาความลึกงามครับ วัยใกล้ผสมนะครับเด้อสิบแปดถึงสิบเก้าเดือน พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะโทรหาผมครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเด้อ พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับเด้อพิกัดชมวัว มาเบิ่งมาชมมาเลือกมาหาเอาครับเนาะครับเนาะ เพื่อพี่น้องมัก บ่มักก็มาเบิ่งซื่อๆก็ได้นะครับเนาะ <coughs> ช่วงนี้กะ ช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะกะดูแลด้วยครับเด้อ วัวในคอกในฟาร์มครับระวังไข่ขาแข็ง นี่ครับ สวยงามครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท เอาเด้อครับเด้อ กะ ก็ฝากช่องน้ำด้วยครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์ วัวงามอีสานใต้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้นะครับเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ราคานี่สุดประหยัดสุดคุ้มนะครับเป็นราคาขายเลยเด้อครับเด้อนี่ มื้อนี้ผม ก็สิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ